พญากือนา กษัตริย์องค์ที่หกแห่งราชวงศ์มังราย พญากือนาอนาธรรมิกราช หรือตื้อนา หรือกินนา พระมหากษัตริย์องค์ที่หกแห่งราชวงศ์มังราย ทรงเป็นพระราชโอรสของพญาผายู ทรงเสด็จขึ้นของราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและมีพระปรีชาสามารถในศาสตร์ต่างๆ ทรงปกครองเมืองด้วยทศพิธราชธรรม บ้านเมืองมีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง เหตุการณ์สำคัญในรัชสมัยของพระองค์ก็คือ การรับเอาพุทธศาสนาเถรวาทลังกาวงศ์สายรามัญมาจากสุโขทัย แต่เดิมพุทธศาสนาในล้านนา สมัยพญามังรายจนถึงสมัยพญาผายู เป็นพุทธศาสนาเถรวาทที่สืบทอดมาจากหริภูมิชัย และผสมกับพุทธศาสนาที่มาจากหงสาวดีและอังวะหรือพุกาม ในสมัยของพระองค์พุทธศาสนาลัทธิเถรวาทลังกาวงศ์สายรามัญได้แพร่หลายเข้ามาสู่เชียงใหม่ครั้งแรก ในรัชสมัยของพญากือนา โดยผ่านทางเมืองสุโขทัย โดยครั้งนั้นพญากือนาทรงมีพระประสงค์ให้พระภิกษุอรัญญวาสีมาอยู่ที่เชียงใหม่ และเพื่อให้ทำสังฆกรรมได้ครบทุกประการ จึงได้ทรงอาราธนาพระสุมนเถระ ชาวสุโขทัยมาจากสุโขทัย ในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พระสุมนเถระมาถึงหริภูมิชัย ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดพระยืน พญากือนาทรงเลื่อมใสในพระสุมนเถระ ด้วยทรงเห็นว่า มีความรู้สึกซึ้งในศาสนา โดยเฉพาะท่านได้บวชมาในสายรามัญ ซึ่งทำสังฆกรรมถูกต้องตามพระวินัยบัญญัติ พญากือนาจึงโปรดให้พระฟื้นเมืองในล้านนา หรือนิกายเดิมที่สืบต่อกันมาแต่ครั้งพระนางจามเทวี เข้าพิธีอุปสมบทใหม่กับพระสุมนเถระจำนวนหลายพันรูป ในสมัยโบราณก่อนที่จะรับลัทธิลังกาวงศ์เข้ามาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในล้านนา จากหลักฐานโบราณคดีตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่าง สันนิษฐานว่าล้านนานับถือพุทธศาสนามาก่อนแล้ว เป็นนิกายมหายาน โดยได้มีการขุดพบเศียรพระพุทธรูปแบบทวาราวดีที่หริภูมิชัย และพบธรณีมนต์ตามคติมหายานที่อำเภอเชียงแสนและล้านนา มีประเพณีทำบุญปล่อยข้าวสัง อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ตาย ประเพณีนี้เหมือนพิธีกงเต็กตามคติมหายาน จึงสันนิษฐานได้ว่าล้านนามีการนับถือภูตผีปีศาจ วิญญาณและนับถือวิญญาณบรรพบุรุษ ในขณะเดียวกันแคว้นหริภูมิชัย ได้มีการนับถือพระพุทธศาสนามาแต่ครั้งพระนางจามเทวี เชื่อกันว่าแคว้นหริภูมิชัยเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนามาตลอด จนถึงสมัยพญากือนา เมื่อพุทธศาสนาจากแคว้นสุโขทัยได้เข้ามาแพร่หลายในล้านนา มีผลทำให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างล้านนากับอาณาจักรสุโขทัย ทั้งทางศาสนาศิลปกรรมและประเพณี สมัยต่อมาพุทธศาสนาได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของคนล้านนา พระสงฆ์ได้รับการยกย่องจากสังคมล้านนามาก บทบาทของพระสงฆ์มีหลายด้านด้วยกันอาทิเช่น ทางด้านการศึกษา พระสงฆ์มีฐานะเป็นครูของประชาชน ด้านการเมืองตั้งแต่สมัยพญากือนาเป็นต้นไป พบหลักฐานว่าพระสงฆ์ได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการพิจารณาตัดสินคดีความต่างๆ ร่วมกับขุนนางของบ้านเมือง และจากหลักฐานตำนานราชวงศ์พื้นเมืองเชียงใหม่เขียนว่า พระสงฆ์มีบทบาทในการว่ากล่าวตักเตือนพระมหากษัตริย์ล้านนา ผู้ประพฤติไม่ถูกต้อง และยังเป็นที่พึ่งของราษฎรในยามบ้านเมืองอยู่ในความยุ่งยาก เช่น สงคราม พญากือนาสร้างวัดบุพาราม หรือสวนดอก ขึ้นในอุทยานป่าไม้พยอม สำหรับเป็นที่จำพรรษาของพระสุมนเถระ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และจัดทำเวียงสวนดอกให้เป็นเวียงพระธาตุ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ต่อมาทรงโปรดให้สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระสุมนเถระอัญเชิญมาจากสุโขทัย โดยจัดสร้างขึ้นสองแห่งคือ ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ และที่วัดสวนดอก ครั้นพระสุมนเถระเข้าจำพรรษาอยู่ที่วัดบุพารามแล้ว ได้ดำเนินการเผยแผ่พุทธศาสนาลังกาวงศ์และเมื่อพำนักอยู่ที่วัดสวนดอกต่อมาได้ สิบแปด ปี ท่านก็ถึงแก่มรณภาพในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ดังนั้นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาเถรวาทลังกาวงศ์ในรัชสมัยของพญากือนา จึงเป็นศูนย์กลางของสายรามัญ ต่อมาเรียกลังกาวงศ์รุ่นแรก นิกายสวนดอกหรือนิกายรามัญ เนื่องจากพระสุมนเถระได้บวชเรียนมาจากสำนักของพระมหาสวามีอุทุมพรที่เมืองมอตมะในรามัญประเทศ พญากือนาทรงสนับสนุนให้พระภิกษุจากเมืองต่างๆ เช่น เชียงแสน เชียงตุง เดินทางมาศึกษาพุทธศาสนาที่วัดสวนดอก เมืองเชียงใหม่จึงเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระธรรมวินัย นับเป็นความพยายามที่จะให้เชียงใหม่และล้านนา เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาแทนหริภูมิชัย ซึ่งเคยมีบทบาทมาก่อนหน้านั้น การรับพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จากสุโขทัย ในสมัยพญากือนา เป็นจุดเริ่มต้นของความตื่นตัวทางด้านภูมิปัญญาศาสนา ซึ่งนำไปสู่ความเจริญของพุทธศาสนาในยุคทองของล้านนา ต่อมาอาณาจักรล้านนาในสมัยพญากือนา จึงมีเสถียรภาพทั้งด้านการเมืองและการปกครองมากขึ้น ต่อมาพญากือนาได้ทรงยกเลิกการส่งสวยต่อฮ่อ ซึ่งเคยปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์มังรายตอนต้น ดังนั้นพอถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด พญาฮ่อลุ่มฟ้าจึงทวงถามเอาสวยข้าว เก้าพัน คาน งาช้าง ยี่สิบ หาบ ผ้าขาว สี่ร้อย ลำ ถ้วยแช่สัก หนึ่งพัน ลาย ห้าร้อย เขียว สองร้อย ขาว สามร้อย เป็นสวยแก่เจ้าลุ่มฟ้า พญากือนาจึงปฏิเสธไม่ส่งสวยต่อฮ่ออีก การไม่ทำตามข้อเรียกร้องดังกล่าวทำให้กษัตริย์เชียงใหม่องค์ต่อๆมาคือ พญาแสนเมืองนาและพญาสามฝั่งแกน ก็พลอยไม่ส่งสวยด้วย ภายหลังกองทัพฮ่อจึงยกมาทวงสวยในสมัยพญาสามฝั่งแกน เมื่อพระองค์ไม่ยอมส่งให้กองทัพฮ่อจึงเข้าล้อมเมืองเชียงแสน จนเกิดการรบและฮ่อก็พ่ายแพ้ไป พญากือนาทรงสวรรคตขณะมีพระชนมายุ สี่สิบหก พรรษา ทรงครองราชสมบัติได้ สามสิบ ปี สถานที่ที่ทรงสวรรคตคือคุ้มเวียงบัว อันตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดป่าเป้า ริมคูเมืองเชียงใหม่ด้านเหนือ ต่อมาคุ้มนี้ในสมัยพญาสามฝั่งแกน ได้สร้างเป็นวัดพราหมณ์ และต่อมาได้ปรับเป็นวัดของชนชาติไทยใหญ่ คราหลังยุคฟื้นม่าน